ต่อไปนะครับจะเป็นการขายแบบเงินเชื่อนะครับหรือว่าลูกค้าเอาของไปก่อนชำระเงินทีหลังนะครับผม การขายแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าให้มาทำที่หน้าเอกสารจ่ายตัว O เอกสารจ่ายนี้นะครับ จากนั้นนะครับตรงประเภทเอกสารครับเลือกประเภทเอกสารว่าใบส่งสินค้าเงินเชื่อหรือใบส่งสินค้าใบกำกับภาษีเงินเชื่อแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าทางร้านของตัวลูกค้าเองเนี่ย ใช้เป็นแบบไหนอยู่นะครับก็คือภาษีไปพร้อมของหรือภาษีไปพร้อมตอนลูกค้าจ่ายเงินประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างว่าเป็นภาษีไปพร้อมของแล้วกัน ต่อไปนะครับคือเลือกชื่อลูกค้าครับกดรูปดินสอนะครับ ถ้ามีอยู่แล้วก็เลือกได้เลยนะครับหรือถ้ายังไม่มีก็เพิ่มก่อนนะครับ เป็นคุณสมชายนะครับจากนั้นก็เลือกสินค้าขึ้นมาครับ เลือกเป็น10ถาดนะครับ ยอดเงินรวม 3,800 บาทนะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับแล้วก็ถ้าต้องการจะพิมพ์มันก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู รายงานว่ายอดคุณสมชายเนี่ยได้มียอดหนี้ขึ้นหรือยังนะครับ ที่ลูกหนี้ค้างจ่ายทั้งหมดครับ ดูคล่อมเลยหรือดูประจำวันก็ได้นะครับดูคล่อมไว้ นะครับยอดหนี้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็คือชื่อคุณสมชายยอดบิลนี้นะครับวันที่พนักงานที่เปิดบิลนะครับยอดเงินนะครับ จากนั้นนะครับเวลาที่เราจะชำระเงินนะครับเราสามารถชำระในหน้าเอกสารจ่ายนี้ได้เลยนะครับแต่ต้องเป็นการเปิดหน้าใหม่นะครับเราจะไม่ค้นบิลเก่าขึ้นมาแก้ไขชำระอะไรเงี้ยไม่เอาแบบนั้นนะครับ ให้ทำการเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับเลือกประเภทเอกสารตรงนี้นะครับเป็นใบเสร็จรับเงินวงเล็บเงินเชื่อครับเนื่องจากว่ารอบแรกเราออกใบกำกับภาษีไปแล้วนะครับใบเสร็จรับเงินเชื่อตกลง นะครับแล้วมาที่คำว่าเชื่อมโยงเอกสารครับ กดรูปดินสอเราจะใส่ชื่อคุณสมชายก็ได้ นะครับหรือถ้ามีเลขที่เอกสารก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมค้นหาจากชื่อนะครับ ก็จะเจอยอดนะครับ 3,800 บาทตรงนี้กดติ๊กนะครับแล้วก็กดตกลง จะมียอดว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับกดตกลงยอดแสดงนะครับกดชำระเงิน 3,800 นะครับยอดชำระเรียบร้อยกดตกลงนะครับเพื่อบันทึกเวลาขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูรายงานอีกทีหนึ่งนะครับว่า รายงานลูกหนี้ค้างจ่ายเนี่ยยังแสดงอยู่หรือเปล่านะครับ กดตกลง ยอดค้างชำระเป็นศูนย์แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ คือกรณีที่ลูกค้าชำระไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดบิลใบใหม่นะครับ เป็นใบส่งสินค้าใบกำกับภาษีวงเล็บเงินเชื่อเหมือนเดิมนะครับ ชื่อลูกค้าคนเดิมเพราะว่าเมื่อกี้จ่ายหนี้หมดแล้วนะครับ ขึ้นมาเอาสินค้า โคก เป็นถาดเหมือนเดิมรอบนี้เอา5ถาดนะครับ เป็นยอดเงิน 1,900 บาทนะครับ กดตกลง ตรวจสอบยอดหนี้ก่อนว่ายอดหนี้คงค้าง 1,900 ไหมโอเค ยอด 1,900 นะครับ แสดงปกตินะครับ ต่อไปนะครับแต่รอบนี้คุณสมชายมาชำระรอบแรกเนี่ยไม่หมด หรือ ชำระตั้งแต่แรกเลย หรือจะมาชำระภายหลังหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ก็คือประมาณว่าเอาของไปมูลค่า 1,900 แต่มาชำระไม่ครบนะครับ เราจะใช้ประเภทเอกสารใบเสร็จรับเงินวงเล็บเงินผ่อนนะครับใบเสร็จรับเงินชำระเงินผ่อนแบบนี้ หรือจากใบวางบิลก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเป็นชำระเงินผ่อนดีกว่า แล้วก็ให้เลือกชื่อลูกค้าขึ้นมานะครับ ในกรณีนี้เลือกชื่อลูกค้าหรือจะเชื่อมโยงก็ได้นะครับ เชื่อมโยงเหมือนเดิมก็ได้ นะครับ ยอด 1,900 นะครับ หน้านี้นะครับ ถ้ากรณีชำระเงินผ่อนเนี่ยไม่ต้องดึงข้อมูลมาก็ได้นะครับ เพราะว่า รูปแบบการใส่ข้อมูลเนี่ยจะไม่ใช่แบบแสดงสินค้านะครับ จะเป็นการใส่ข้อความนะครับ จากนั้นผมใส่รายละเอียดว่าชำระรอบแรก นะครับ900 บาท นะครับ ก็ทำการชำระตามปกติเลยครับ 900 บาท ตกลงเพื่อบันทึกนะครับ เท่านี้นะครับ ลูกค้าก็ชำระยอดเงินมาแล้ว 900 บาทนะครับ เดี๋ยวมาตรวจสอบยอดหนี้ดูนะครับ รายงานเดิมเลย ผมขอประมวลผลใหม่นะครับ รายงานที่ดูคือรายงาน R12.104 นะครับ ที่ใช้ ดูของวันนี้ มีการหักล้างยอด 900 บาทไปเรียบร้อยนะครับ ยอดหนี้เหลืออยู่ที่ 1,000 บาท ต่อไปนะครับ ถ้าต้องการชำระส่วนที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เลือกประเภทเอกสารชำระเงินผ่อน แล้วก็เชื่อมโยงเอกสารนะครับค้นหาตามชื่อเหมือนเดิม ให้ทำการอ้างอิงกับต้นทางนะครับ ก็คือใบส่งสินค้าเงินเชื่อนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ยอด 1,900 บาทนะครับ ตัวนี้พอเราคลิกแล้วเขาก็จะมี อ้างอิงว่ามีการเชื่อมโยงไปก่อนหน้านี้นะครับ ด้วยเลขที่เอกสารนี้เสร็จแล้วกดตกลงครับเขาจะถามว่าเอกสารใบนี้มีถูกเชื่อมโยงไปแล้ว ต้องการจะเชื่อมอีกหรือไม่นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ ดึงรายละเอียดหรือไม่ ตัวนี้ไม่ต้องแสดงสินค้าอยู่แล้วนะครับ กด cancel ไปนะครับก็บอกว่า ยอดเหลือเมื่อสักครู่นะครับ 1,000 บาทนะครับ จากนั้นกดชำระเงินครับ กดตกลงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับชำระส่วนที่2เดี๋ยวเราลองไปดูอีกทีหนึ่งว่ายอดหนี้เป็นยังไงบ้าง ยอดหนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับผม มีการชำระให้เรียบร้อยครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับง่ายไหม ถ้าหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่ SeniorSoft สาขาอุดรธานีสวัสดีครับ